ทีมชาติไทยชุดU23 ลงทำการฝึกซ้อมเป็นวันแรก เพื่อเตรียมทีมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์เอเชียตะวันตกรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปี ซึ่งในการฝึกซ้อมครั้งนี้ใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ทางด้านโค้ชอิสระ ศรีทะโล หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดU23 กล่าวว่า การซ้อมวันแรกเราจะได้ประเมินน้องๆ ว่าใครต้องเพิ่มหรือปรับในจุดไหนบ้าง หลายคนอาจดีพอไปเล่นในศึกชิงแชมป์เอเชียได้ สำหรับน้องๆ ชุดนี้จะได้เปรียบคือเรื่องมีเวลาเตรียมทีม และอาจจะทดแทนในส่วนที่ขาดไป อย่างที่ทราบดีเราเองก็พยายามติดตามสถานการณ์ของผู้เล่นคนอื่นๆ ดูว่าสโมสรของพวกเขาสถานการณ์เป็นอย่างไร ซึ่งตรงนี้เรายังตอบไม่ได้ว่าจะได้ใครบ้าง ดังนั้นแคมป์นี้ทุกคนต้องพยายามทำงานหนัก โชว์ฟอร์มออกมาให้ดีที่สุด สำหรับเป้าหมายในปีโอลิมปิกขั้นแรกเราต้องผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปให้ได้ และดูสถานการณ์หน้างานอีกครั้ง เราคาดหวังว่าทัวร์นาเมนต์ที่ซาอุจะช่วยเพิ่มความพร้อมให้กับทีม ได้เห็นข้อบกพร่องและจุดแข็งของแต่ละคน ในการนำมาแก้ไขและทำงานต่อในรายการต่อไป